ค่ะวันนี้พบกับเราช่อง
ยิ้ม
พลายเป๊ปซี่ Family นะคะ
โอ้ ยิ้ม
วันนี้เราก็จะไปบ้าน
ยิ้ม
ของ พี่เสือพี่สิงห์นะคะ
จะเดินเที่ยวครับ
ใช่วันนี้เราจะไปเดินเที่ยว
ไปลองไปเล่นที่ซุ้มใหญ่ดูนะครับ
แล้วเราจะลองไปเดินเล่นที่ซุ้มใหญ่ดูนะคะ วันนี้ก็มีพี่เป๊ปซี่กับ น้องแตงโมที่จะเดินไปเล่นด้วยกัน ไปเล่นที่ซุ้มใหญ่
ว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่านะคะ อย่างที่คุณพ่อพูด
น้องน่ารักถ่ายตรงนู้นรวมร้าน
นี่ เดินเต็มถนนเลยนะพี่เป๊ปซี่เนี่ย เดินซะเต็มถนนเลย เดินไปซุ้มใหญ่นะคะไปเดินเล่น มีพี่เป๊ปซี่นำหน้านะคะแล้วก็ตามท้ายด้วยน้องแตงโม น้องนานาทำอะไร
น้ำลายใส่คาเฟ่
น้องนานารังแกน้องคาเฟ่ นี่ เดินมาใกล้ถึงบ้าน น้องโบบานแล้วนะคะ จะมีคนอยู่ไหมเอ่ย เราต้องมาลุ้นนะคะว่าจะมีคนอยู่ไหม สว่าง <laughs> ปรับแสง
เดินเล่นเลยนะครับวันนี้ น้องน่ารักพาพ่อไปเล่นไป
ใช่วันนี้
ไปซุ้มสวนจันทร์เลย
เดินเล่น
นะ
ฮะ
ไปซุ้มสวนจันทร์เลย
แล้วแต่คุณพ่อเลยค่ะ
โอ้ย
มีคนอยู่ไหมเนี่ย ตามตูด <laughs> เดินตามตูดพี่เป๊ปซี่แล้วจังหวะนี้
ตายเลยตา บัวบานบัวบาน งามแตก
นี่เจ้าบัวบาน โอ้โหมืดเลย
ครับ
น้องบัวบาน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แท็กซี่สวัสดีนะเร็วด้วย
สวย
เรื่อง
ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
สวัสดีครับ
เต็มที่ดีที่สุดครับ พังก็มีนะครับพังเป๊ปซี่เหมือนกันอันนี้ก็เป๊ปซี่ นะครับหล่อมากเลย ทั้งควานทั้งช้างเลยครับงานสวย ยอดเลยครับให้ครับเอาให้เป๊ปซี่ยาย
โอ้โห มีความเป็นสุภาพบุรุษมากแย่งสาวกิน
ครับ โหมากเลยครับ จริงๆครับ ก่อนก็ใช้ดูด้วยกันนะครับกับเป๊ปซี่ออย
วันนี้ก็มาเดินเล่นนะคะ
เป๊ปซี่นะครับ
ครับเราจะไปบ้าน
รอเลยครับอ้วน ทั้งรอทั้งอ้วนเลยครับ
ครับหน่อยแล้วแป๊บซี่ เสียง โอ้เต็มปากเลย
เร็วมาเร็ว โอ้ย
เต็มปากเลย ยังเคี้ยวเต็มปากอยู่เลย
น้องแตงโมนะครับน่ารักสวย มากเลย อ้วน ไปหูก็ใหญ่สวยโอ้ เจ็บหูเลยครับ หูแดดเริ่มเลย
จริง
พัน
ฮะ
ลูกสาววันนี้
ครับลูกสาวครับ
สาวโตไปเถอะเลย ตอนอยู่นู่นเนี่ยตัว
ตา
เอาไปสิเก็บเก็บเก็บ
เล็กๆเป็นสาวแล้วไม่ได้เห็นกัน3 ปีเป็นสาวโต
หน้าเป็นยังไง
งามันแตกมันบ่ได้ถูดินแล้วมันแตก
อืม
ไปงา
ดีกันอยู่ด้วยครับ
โดยโม
นี่วันนี้มีอะไรมาครับผม
นี่มีซองจากคุณแม่แอนนานะคะ ฝากมางานบวชควานเสือนะคะ
เป็นซองจากคุณแม่แอนนานะคะ
แม่แอนนา
ครับมางานบวช
แม่แอนนา
ใช่
มอบให้
มอบให้2,000 คะแนนนะคะ ให้ไปซี่
เก็บมาแล้ว
2,000 คะแนน
มอบให้นะคะ
มอบให้ควาน
เดี๋ยวให้พี่เป๊ปซี่มอบให้นะ
โอ้สุดยอดเลยครับพี่เป๊ปซี่
ขอบคุณนะครับ
โอเค
โอ้
เอาครับหน่อยเร็วแบบนี้เร็ว
โมทนาสาธุด้วยนะครับ
อนุโมทนานะครับ
โมทนาสาธุกับ
จากคุณแม่แอนนานะคะ
นานะครับ
แม่แอนนา
เสียงดังเหรอ
โอ้
2,000 คะแนน
2,000 คะแนน
ขอบพระคุณมากครับคุณแม่แอนนานะฮะอันนี้จาก ประเทศนอก
ใช่
อ๋อจากประเทศนอกนะครับคุณแม่แอนนาเนี่ยจะเป็น FC นะฮะที่ได้ยินชื่อ
ชื่อ
บ่อยๆเลยนะครับทางหนุ่มสุรินทร์ทองใบฝั่งนู้นนะฮะคุณแม่แอนนาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขออนุโมทนาบุญให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับวันนี้น่าอาจ ว่าที่พระอาจจะไม่อยู่นะฮะ ยังหาตัวไม่เจอเลยไป
ปฏิปะ
ถามใครใครก็ไม่เห็น
อ่า
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้มาทั้งครอบครัวเลย
มาที่พระ
มาทั้ง
อัน
<laughs> ไปไหน
ครอบครัวเลยครับ
นั้นใครนะแฟนบ่
ไม่รู้
ไม่ใช่ครับเอามาเดินเล่นด้วยกันเป็นของคุณตาลุน
อ๋อ ของคุณตาลุน
อ๋อ
โอ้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  ของเทศได้เลยของเทศได้เลย ไอ้บัว
แล้วเขาจะปิดประตูเอง
บัวแกล้งแล้ว โอ้ยถ่ายมันเมื่อกี้ไม่
น้อง น้องปิดประตู
น้องวัวไม่รับแขกแล้วปิด
นักเลงใหญ่
น้องวัวไม่รับ
ไม่รับแขกครับ
ประตู
นักเลงใหญ่ โอ้หนาไหม
นักเลงใหญ่นะปิด
นี่ครับ
อ้วนขึ้นแห้ง
ประตูไม่รับแขกแล้ว
โอ้ดูที่
เอากินอ้อยก่อนกินอ้อยก่อน
ยัง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นซุ้มไหนต่อคะคุณพ่อ
ว่าจะไปซุ้มนาเล็กต่อครับ
จะไปซุ้มนาเล็กต่อโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ซุ้ม
ถึงหน้าเล็กต่อบ่ อ๋อ
นาเล็กก็ไม่อยู่ครับวันนี้
นาเล็กนะ
อ๋อ
เล็กไม่อยู่นะคะ
<laughs> นาเล็กไม่อยู่
โอ้ยนาเล็กไม่อยู่ครับ
เอาไงต่อคะเนี่ย
ว่าจะไปหาแซมสันหน่อยครับ
เอาเต็มกัน
นาเล็กไม่อยู่
เปลี่ยนเส้นทางแล้ววันนี้
ไปไหนต่อคะไปไหนต่อดี
ก็ต้องไปเหมือนเดิมเดินอ้อมไป
อ้อมไปบ้านเหรอคะ
เสียดายวะ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะอ้อมไปบ้านนะคะเพราะว่า
เมื่อกี้เสียดายตาถ่ายแต่ตาไม่ได้กด
<laughs> เปลี่ยนเป้าหมาย
กิโลเลยไปกดสีขาวยืนตั้งคุยตั้งนานเสียดายเขาเลยวะ ดูเมื่อกี้ฮะแม่เออ
นี่มาทางไหน
ไม่ได้กดเลยว่ะโอ้เสียดายกดอีกกัน
เดี๋ยวดูพี่เป๊ปซี่ไปหา
เอามาดูน้องบัวก่อนก็ได้
ไปเดินเล่นต่อ
ดูน้องบัวก่อน
เอาเอาย่อทิม ฮะ
เมื่อกี้ตาไม่ได้ถ่ายเลย
เรามาดูน้องบัวนะคะ
เอาทิมนี่บ่กินบ่
น้องบัวเขาดื้อนะเวลา
โอ้ยมันได้
ไม่โจจริงๆ
ไม่โจ
เสียดายเมื่อกี้นะจากเขามอบอันนี้ยังดีไม่ได้ถ่ายเลย เราไปกดสีขาวตอนไหนไม่ได้ดูสีแดง เป็นสีเหลืองแท้
น่ารักไหม
ใช่น่ารัก
นู่นตัวหนูนู่นน่ารักโอ้
ตัวเล็กๆ
เมื่อกี้บัวบานแกล้งตาเหรอเปิดประตูใส่เลยว่าจะตายไหม
ใช่ ปิดประตูนี้เลยเมื่อวาน
ประตูใส่หัวตาเลยบอก
อ่ะเราไปเดินต่อ
ไหวเลยบอก
ไป
อ่ะควานเสือ
ครับ
ไปเรา
ครับอันนี้ก็เป็น
ควานสิงกลับก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นต่อนะคะ
เดี๋ยววันที่ 12 เจอกัน
ที่นะครับครับผม
นี่ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากบ้านของ พี่เสือพี่สิงห์แล้วนะคะ ก็มาหยุดอยู่ที่บ้านของควานเล็กนะคะ แต่จะมีคนอยู่ไหม <laughs> จะมีคนอยู่ไหมเราก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะคะ
วันนี้ไม่มีใครอยู่เลยครับวันนี้ครับ
ไม่มีใครอยู่เลย
วันนี้ก็ถือโอกาสเป็นว่าเราเดินเล่นเลยเนาะ
ใช่ก็ถือโอกาส
ช้างก็ไม่อยู่ครับไม่รู้ไปไหนนะครับ
เดินเล่นเลย <laughs> เปลี่ยนเป้าหมาย
ก็ เดินเล่นเลยนะครับ ไป กลับบ้านเดินกลับบ้านกัน
กลับบ้านกัน
ก็เตรียมตัวออกงานด้วยเนาะน้องรักเนาะ
ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้คุณพ่อก็ออกงานแล้ว
เดี๋ยว
<laughs>
คลิปนี้ลงตอนเช้าพรุ่งนี้ใช่ไหม
เอาคลิปนี้ลงตอนเช้าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ <laughs>
แล้วทำไมต้องพูดให้เขาได้ยินด้วย <laughs>
โอ้ย
เดี๋ยวหนูก็จะเดินไปแล้วก็จะปิดคลิปเลยทีเดียวนะคะ เดินคู่กับพี่เป๊ปซี่เลยนะเนี่ย โอ้ย้อนแสง
โอ้ย
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย